แกงส้มผักกระเฉดเผ็ดเปรี้ยวเข้มหวาน เข้มข้นกลมกล่อมแบบนี้ เริ่มจากการใช้เกลือเล็กน้อย หมักปลาให้เข้าเนื้อสักสิบนาทีค่ะ แล้วมาต้มน้ำให้เดือด รีเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ลงเกลือเล็กน้อยนะคะ ต้มเนื้อปลาส่วนที่ไม่ทอดให้สุก แล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ รอให้เย็นลงค่ะ ส่วนชิ้นปลาที่หมักเกลือก็คลุกแป้งสาลีอเนกประสงค์บางๆนะคะ แล้วก็ลงทอดในน้ำมันที่ตั้งไว้จนร้อนค่ะ ทอดจนสุกเหลืองหอมทั่วทั้งชิ้นแล้ว ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ ปลาตัวหนึ่งพี่กันแบ่งมาทอดสามชิ้นค่ะ ส่วนปลาต้มที่เย็นลงแล้วก็ลอกหนังแกะก้างออกค่ะ เอาแต่เนื้อมาโขลกให้ละเอียดจนขึ้นฟู แล้วก็พักไว้ค่ะ ต้มน้ำให้เดือด ใส่พริกแกงส้มสักหนึ่งขีดละลายกับน้ำนะคะ รอให้น้ำกลับมาเดือดอีกรอบ ก็ใส่กะปิสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็เนื้อปลาที่โขลกไว้ค่ะ สุดท้ายก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ระวังจะเปรี้ยวเกินไปค่ะ ปรุงไปชิมไปจนได้รสชาติที่พอใจแล้วก็ยกขึ้นค่ะ ผักกระเฉดถ้าต้มนานก็จะเหนียวนะคะ ก็เลยจัดใส่ชามแบบนี้ค่ะ on top ด้วยปลาทอดหอมๆกรอบนอกฉ่ำใน แล้วก็ราดด้วยน้ำแกงส้มที่ต้มจนเดือดร้อนๆ ก็จะทำให้ผักกระเฉดสุกพอดี เคี้ยวกรอบกรุบ จัดเสิร์ฟตอนร้อนๆ อร่อย